สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่างตั้ว ARC RACING GEARS นะครับ ช่างทำเกียร์ที่หล่อที่สุดในประเทศไทย อันนี้ก็มาทดสอบรถอ่า กระบะ All New โตเตี้ยจากเกียร์กระปุกแปลงเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ มาทดสอบลองวิ่งก่อนเครื่องสไลด์กลับบ้านนะครับ อ่ามาดูกัน นี่โหมดเกียร์ตอนนี้อยู่ในโหมดเกียร์ D ถ้าโยกมาก็บวกลบแหมอาจจะมาเกียร์ D อ่ะ โชว์นิดนึงสมมตินี่อยู่เกียร์สี่ใช่ไหมเรา เราชะลอแล้วเราเบรก ลงสาม สองต่อสนิทเปลี่ยนเป็นหนึ่ง อ่ะเห็นไหมครับ อ่ะมองไม่ค่อยเห็นนะกล้อง อ่ะไปครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หมดถนนคันนี้จะมีทั้งหมดหกเกียร์นะครับหลังจากเราที่ที่เราแปลงเกียร์ไปแล้วจะมีหกเกียร์ อ่า อุปกรณ์เสริมก็จะมี Engine Brake กับ Lock Up นะครับ อ่านี่รถนี่อยู่ในโหมดเกียร์ D ลดความเร็วลงมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองโหมดบวกลบนะครับนี่มาเลยปึ๊บ บวกลบครับ สอง สาม สี่ เชนเกียร์ครับ มีหกเกียร์นะเห็นนะ อ่ะรถมีทั้งหมดหกเกียร์ ทีนี้ อ่า ทั้งเกียร์ D และบวกลบเราก็ทดสอบเรียบร้อยอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่อง เรื่องอะไรดี Engine Brake Lock Up Engine Brake Lock Up นะอันนี้จะเป็นโหมด อ่า Engine Brake อ่าอันนี้จะเป็นเกจวัดความร้อนนะ แอบบอกนิดนึงตัวบนจะเป็นอ่าความร้อนจากเกียร์เห็นไหม อ่าสี่แปดเป็นสี่เก้าตัวบนจะเป็นความร้อนจากเกียร์ ไป oil พอระบายความร้อนเสร็จจาก oil จะกลับมาที่เกียร์จะเป็นตัวล่างนะครับอ่า อ่า มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้อ่าเปิด Engine Brake Lock Up ครบเห็นไหมสองตัว อี เอ็น จี คือ Engine Brake T ร้อยคือ torque ร้อยนะครับ อ่าทั้งสองหมวดนี้จะอยู่ในหมวดของ เกียร์บวกลบเท่านั้น นะ ในโหมดนี้จะอยู่ในโหมดบวกลบเท่านั้นนะครับ ถ้า change เกียร์ก็จะเหมือนเกียร์กระปุกเลย อ่าเห็นนะ ก็ เข้านุ่มเข้านวลแล้วก็ option ครบ ทีนี้ถ้าพี่เจ้าของรถ ขับแล้วรู้สึกไม่พอใจก็สามารถอ่าปรับจูนได้เพิ่มเติมได้ในวันที่ผมไปอ่าโซนแถวบ้านพี่เขาที่จันทบุรีนะครับก็อาจจะแวะมาจูนกันนิดนึงหน่อยนึงแต่ถ้าพอใจแล้วก็ ก็จบงานได้เลย happy นะครับเพราะโดยส่วนตัวสภาพ ประมาณนี้ถือว่า happy มากแล้วนุ่มแล้วก็เติมเจอเติมเจอ นะ เดี๋ยวเราขับรถในซอยนะ ใช้งานได้ค่อนข้างจะคล่องตัวแล้วก็ทะมัดทะแมง ดีกว่าเกียร์กระปุกที่ต้องเหยียบคลัตช์แข็งๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของช่างตัว ARC Racing Gear และทีมงานนะครับนี่ เปิดไฟเลี้ยวโชว์ไปที ปกติไม่ได้เปิดหรอก